สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนชั้นป .4 ทุกคนนะครับ กลับมาพบกับคุณครูประภาสอีกครั้งนะครับ ในการเรียนการสอนออนไลน์แบบนี้ นักเรียนครับเป็นไงบ้างครับสำหรับใบงานครั้งที่แล้วพอทำกันได้ไหมครับ ครั้งนี้นะครับสำหรับวิชาสุขศึกษานะครับ เรื่องความสำคัญและหน้าที่ของระบบกระดูกและข้อต่อ นะครูจะให้นักเรียนนั้นทำ mind mapping นักเรียนสามารถตกแต่งเพิ่มเติมนะให้มันสวยงาม หรือใครจะมีมากกว่า 4 ข้อที่คุณครูโยงลูกศรไปนั้น มากกว่านั้นก็ได้นะครับ ให้นักเรียนนั้นดูในหนังสือเรียนประกอบไปด้วยนะครับ ในบทเรียนที่1นะครับ เรื่องการเจริญเติบโตและพัฒนาการของมนุษย์ ในหัวข้อเรื่องความสำคัญและหน้าที่ของระบบกระดูกและข้อต่อ ทำให้นักเรียนบอกมาว่า ระบบกระดูกนั้นสำคัญอย่างไร ระบบข้อต่อนั้นสำคัญอย่างไร ยกตัวอย่างเช่น เป็นที่ยึดของร่างกาย เป็นยึดที่ยึดโครงร่างของร่างกาย เป็นแหล่งเก็บและแจกจ่ายแคลเซียม นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือคุณครูยกตัวอย่าง หรือนักเรียนจะดูในหนังสือเพิ่มก็ได้นะครับ ในหนังสือเรียนสุขศึกษา สามารถเปิดดูได้เลยนะครับ หรือถ้านักเรียนคนไหนสงสัย ต้องการคำชี้แนะเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถโทรมาสอบถามคุณครูได้ ที่หมายเลขโทรศัพท์ที่คุณครูเคยทิ้งให้ไว้ ในครั้งที่แล้วนะครับ หวังว่าคงจะได้พบกันในวันเปิดเทอมเร็วๆนี้ สำหรับครั้งนี้ครูต้องขอลาไปก่อน เอาไว้พบกันในวันเปิดเทอมนะครับ สวัสดีครับ